P D I and I S three is go. Okay, Scooter, look, it's a great day to go fly. On behalf of the K S C Processing and Launch Team, I'd like to wish you, your crew, and the whole Hubble Space Telescope team a great mission. Good luck, Godspeed, and we'll see you back here in about eleven days. Enjoy the ride, pal. Nozzle check complete.
วันนี้เมจิจะมาพูดถึง ภูมิคุ้มกันของร่างกาย ที่เราเคยได้ยินกันมากมายเลยนะคะนั่นก็คือในเรื่องของ immune system นั่นเองนะคะ ความเป็นจริงแล้วถ้าเกิดเราจะเปรียบเทียบนั่นน่ะพูดง่ายๆก็คือเขาก็คือกองทัพทหารที่มีแสนยานุภาพมากมาย ในการปกป้องร่างกายของเรา ยกตัวอย่างอย่างเช่นอันนี้นะคะ อันนี้ก็คือภูมิคุ้มกันที่คอยปกป้องไม่ให้พวกเชื้อโรคต่างๆเข้ามาหาเมจิแบบนี้ค่ะ สมมุติว่ามีเชื้อโรคชนิดหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคดีไม่ดี หน้าที่ของภูมิคุ้มกันมันจะทำยังไง เชื้อโรคจงมาเดี๋ยวนี้ และหน้าที่ของภูมิคุ้มกันมันก็จะเตะเราออกไป เพื่อสแกนไม่ให้มันเข้ามา เพื่อสแกนมันเข้ามา เริ่มไม่ทันแล้ว เร็วช้ากว่านี้หน่อยได้ไหม ช้ากว่านี้หน่อยได้ไหม เพราะฉะนั้นภูมิคุ้มกันของเรานะคะ มันก็คือกองทัพที่คอยปกป้องร่างกายของเรา แต่ว่าอย่าลืมนะคะว่ากองทัพทหารของเรานั้นนะเขาก็ต้องการพลังงานในการดำเนินชีวิตของเขาด้วย ทีนี้เรามาดูว่าพลังงานของภูมิคุ้มกันของเราที่ชื่อว่ากองทัพทหารในการปกป้องเรานั้นเนี่ยเขาใช้อะไรเป็นพลังงานบ้าง อย่างแรกก็คือโปรตีน เห็นไหมคะว่าหลายๆคนคิดว่าโปรตีนเนี่ยมันสามารถที่จะสร้างกล้ามเนื้อได้ให้เราดู fit and firm แต่ความเป็นจริงแล้วโปรตีนเนี่ยมันมีค่ามากกว่านั้น มันก็คือพลังงานของภูมิคุ้มกันของเรานั่นเอง อย่างที่สองก็คือวิตามิน วิตามินต่างๆที่เรากินเข้าไปมันก็ต้องการไปเติมเชื้อเพลิงให้กับภูมิคุ้มกันของเรา และต่อมาก็คือแร่ธาตุ และต่อมาอีกอย่างหนึ่งเขาก็เรียกว่าเอนไซม์ ทีนี้เมื่อกองทัพของเราที่มีแสนยานุภาพนั้น เขามีพลังที่เข้มแข็งแล้ว สิ่งที่เขาต้องการอีกอย่างก็คืออาวุธ ทีนี้เรามาดูว่าอาวุธของภูมิคุ้มกันของเรานั้นคืออะไร ก็คือกลุ่มของ phytonutrition หรือว่าผักผลไม้ที่มีสีอย่างเช่น สีม่วงจัดๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นบลูเบอร์รี่ เบอร์รี่ต่างๆ มะเขือม่วงกะหล่ำม่วง หรือผักผลไม้ที่มีสีม่วงทุกชนิด ต่อมาผักผลไม้ที่มีสีแดงจัด ไม่ว่าจะเป็นพริก ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่ ไม่ว่าอะไรต่างๆที่เป็นสีแดง ต่อมาก็คือผักผลไม้ที่เป็นสีเขียวจัด เพราะฉะนั้นพวกนี้ถ้าเกิดเรากินเข้าไปบ่อยๆ มันก็จะกลายเป็นอาวุธที่มีแสนยานุภาพที่เราจะสามารถปกป้องเชื้อโรคของเราได้ เชื้อโรคเข้ามาเดี๋ยวนี้ เชื้อโรคเข้ามา เชื้อโรค เชื้อโรคอยู่ไหน โรค เชื้อโรคเข้ามา ช้าๆ ช้าๆ ไป นี่คือเชื้อโรค เห็นไหมคะว่ามันก็จะมีความแม่นยำในการเรียกว่าใช้อาวุธในการปกป้อง มาต้องการมากกว่าเร็วเห็นไหมไม่มีทางเข้ามาได้เด็ดขาดเพราะว่าเขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันของเราตาไวมากเลยค่ะมีการฝึกฝนมาอย่างดีพอแล้วนี่แหละค่ะนี่คือการทำงานของภูมิคุ้มกันของเรานะคะเดี๋ยวเรามาดูว่า habit ต่างๆที่เราจะต้องใช้ชีวิตประจำวันของเราในการสร้างภูมิคุ้มกันนั้นมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง หลังตื่นนอนทุกเช้าควรจะดื่มน้ำอุ่น ที่บีบด้วยมะนาว หนึ่งชิ้นเพื่อ ขอมะนาวหน่อย ควรจะต้องบีบมะนาวทุกเช้า เพื่อเป็นการ ปรับลำไส้ของเรา ในการขับ ถ่าย เปรี้ยวจริงๆเลยค่ะแต่มัน feeling good มากเลย อย่างที่สอง เราควรจะต้องกินผักผลไม้สดให้มีเปอร์เซ็นต์มากกว่านะคะเพราะว่าผักผลไม้สดนั้นน่ะเขามีทั้งวิตามินแล้วก็แร่ธาตุและที่สำคัญก็คือเขามีความเป็น พี เอช หรือความเป็นด่างในร่างกายของเราซึ่งถ้าเกิดว่าร่างกายของเรามีความเป็นด่างมากนะคะมันก็จะทำให้ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ ฮอตฮอต ข้อที่สามนะคือการบีบมะนาวใส่ในอาหารทุกๆมื้อนะคะเพราะว่ามะนาวเนี่ยมันก็คือวิตามินซีธรรมชาติที่ดีที่สุดที่ร่างกายของเราสามารถดูดซึมและเอาไปใช้งานได้ค่ะ ง่วงทั้งหิวเบื่อเมื่อไรจะได้ออกจากบ้าน ต่อมานะก็คือการกินโปรไบโอติกแบบธรรมชาตินะคะที่หาได้ง่ายๆมากๆเลยก็คือการกินอาหารหมักดองนั่นเองซึ่งอาหารหมักดองนะคะที่แม่จิอยากจะแนะนำก็คือหนึ่งก็คือนัตโตะหรือว่าถั่วเน่าญี่ปุ่นของเรานะคะซึ่งการที่เขาหมักแบบนี้มันก็จะทำให้เกิดเขาเรียกว่าจุลินทรีย์เขาเรียกว่าเป็นจุลินทรีย์แบคทีเรียแบบธรรมชาติซึ่งมันจะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายการปรับลำไส้ต่างๆแล้วมันก็เป็นยาเขาเรียกว่าเป็นอาหารที่เป็นอายุวัฒนะของคนญี่ปุ่นมานานมากค่ะส่วนอย่างที่สองก็คือกิมจินั่นเองนะกิมจิเนี่ยนะก็คือการหมักดองที่เป็นธรรมชาติด้วยและที่สำคัญก็คือพอ สังเกตนะคะว่าถ้าเกิดคนเกาหลีเวลาเขากินเนี่ยเขาจะกินทั้งพร้อมอาหารหรือว่าก่อนอาหารหรือว่าหลังอาหาร แต่ว่าเมจิเคยเห็นนะคะว่าเขาเอาน้ำเนี่ยมาดื่มในการเขาเรียกว่าคนที่มีอาการเขาเรียกว่าท้องผูกด้วย เพราะฉะนั้นมันจะช่วยสร้างโปรไบโอติกได้ดี ต่อมาอีกอันนึงนะคะโอ้โหบ้านเรากะปินั่นเองนะคะกะปิคือเกิดจากการหมักดองของตัวเคยหรือว่าตัวกุ้ง มันก็จะสร้างเขาเรียกว่าพวกแร่ธาตุมากมายมันคือการหมักดองแบบธรรมชาติเนี่ยแหละค่ะคืออาหารหมักดองที่เพิ่มโปรไบโอติกแบบธรรมชาติที่เมจิแนะนำありがとうございます。おいしいです。あよくせよ。มื้อนี้มันแซ่บอีหลีเด้อต่อมาก็คือเรื่องของผักชีเพื่อนๆทราบไหมคะว่าผักชีเนี่ยนอกจากมีประโยชน์ในการโรยหน้าแล้วนะคะคุณสมบัติเป็นยาของเขาก็คือมันช่วยขับสารพิษโลหะหนักในเลือดด้วย มันทำให้เลือดของเรามีความสะอาดนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะสังเกตนะว่าถ้าเกิดอาหารทุกมื้อในอาหารไทยของเราเนี่ยเราควรจะใช้ผักชีในการโรยหน้าอาหารทุกมื้อ และที่สำคัญนะคะรากผักชี มันก็ยังเป็นสรรพคุณเป็นยาเอาไปทำเป็นน้ำซุปได้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องหั่นผักชีบ่อยๆ การดื่มน้ำแร่ธรรมชาติเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะได้แร่ธาตุธรรมชาติที่ดีนั้นน่ะ เราควรจะต้องกินจากแร่ธาตุผักและผลไม้ดีกว่า เพราะว่าอะไรเพื่อนๆทราบไหมคะว่าบางครั้งเนี่ยนะคะแร่ธาตุที่เราได้จากน้ำบางยี่ห้อนะคะ เขาเป็นแร่ธาตุเขามีแร่ธาตุก็จริง แต่เพียงแต่ว่าแร่ธาตุของเขาเนี่ยมันมีโมเลกุลที่ใหญ่ ใหญ่มากกว่าผนังเซลล์ของเราจะดูดซึมได้ ทีนี้สิ่งที่จะป้องกันความชัวร์เลยว่าเราจะได้แร่ธาตุจากไหนถึงที่จะสามารถดูดซึมเข้าไปในเซลล์ของเราได้ นี่เลยค่ะง่ายๆเลยก็คือจากผักผลไม้นั่นเอง เพราะว่าวิตามินแร่ธาตุจากผักผลไม้เนี่ยนะคะ มันจะมีโมเลกุลที่เล็กพอๆกับผนังเซลล์ของเรา เมื่อมันมีโมเลกุลที่เล็กเท่ากัน การดูดซึมเอาไปใช้ในเซลล์ของเรามันก็สามารถทำงานได้ เมื่อเซลล์ของเรามีความแข็งแรง นั่นแปลว่า immune system ของเราก็มีความแข็งแรงเหมือนกันค่ะ อีกสูตรหนึ่งนะคะ หลายๆ คนคงจะได้ยินสูตรของเขาเรียกว่า apple cider vinegar นั่นเองนะคะ ซึ่งไอ้พวกนี้มันก็จะช่วยในเรื่องเขาเรียกว่าเป็นโปรไบโอติกเหมือนกันนะคะ ซึ่งมันเป็นการหมักผลไม้แบบธรรมชาตินะคะ แต่ว่าเมจิมีสูตรนะคะสำหรับคนที่มีภาวะเขาเรียกว่าไขมันอุดตัน แต่เขาบอกนะคะมันไม่ได้เป็นยารักษาโรค แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสูตรนี้เราดื่มได้ทุกวันมันก็จะดี ก็คือสูตรของ Apple cider หนึ่งช้อนโต๊ะ Apple cider หนึ่งช้อนโต๊ะผสมกับน้ำเปล่า สักเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็โขลกกระเทียมเข้าไปไม่ได้ไป โอเค สั่นสะเทือนไปหมดเลย โอเคพอแล้วดีกว่า
แม่บอกว่าถ้าจะดูผู้หญิงให้ดูที่เวลาตำครก
เนี่ยแหละเนี่ยพี่แหละ <laughs> จักรจันดื่ม
No no จะไม่กินกระเทียมสดกินไม่ได้เดี๋ยวอ้วก อันนี้พูดจริง
อีกหนึ่งอึก น้ำตาไหลแล้ว นี่แหละค่ะ มันเผ็ดมันร้อนแล้วก็มันเปรี้ยวมากเลยค่ะ แต่คือจริงๆแล้วมันก็คือสูตรในการผสม apple cider กับน้ำเปล่านั่นเอง ซึ่งหลายๆคนก็รู้ถึงประโยชน์ของมันนะคะว่าเออเขามีฤทธิ์ความเปรี้ยวก็จริง แต่ว่าเขาสร้างความเป็นด่างในร่างกายของเรา แต่ว่าเมจิก็เพิ่มสูตรเข้าไปนิดนึงด้วยการสับกระเทียมเข้าไป เพราะว่าคุณสมบัติของกระเทียมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการต่อต้านการอักเสบของเซลล์นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นสูตรนี้นะคะถ้าใครไม่ชอบก็แล้วถ้าเกิดใครรู้สึกถึงเรื่องรสชาติไม่มายเนี่ยไม่เป็นไร แต่ดื่มทุกวันอย่างเงี้ยดีมากเลยค่ะ ต่อมาในกลุ่มของน้ำมันพืชต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น olive oil น้ำมันงา หรือว่าน้ำมันพืชต่างๆ ที่เป็นสกัดเย็นเนี่ยนะคะเมจิแนะนำว่าไม่ควรโดนความร้อนเด็ดขาด ควรจะมาทานแบบสด เพราะว่าน้ำมันพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าอะไรที่มันมีการสกัดเย็นแล้วแล้วก็ ถึงแม้ว่าเราเอาไปปรุงสุก มันจะกลายเป็น trans fat ทันทีและที่สำคัญนะคะการที่เราทอดน้ำมัน โดยที่ทำให้น้ำมันเนี่ยมันมี smoke point เหมือนเวลาเราทอดไข่เจียวแบบนั้นเนี่ยจะบอกให้นะคะว่าน้ำมันแบบนั้นเนี่ยอันตรายต่อร่างกายมากๆ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราควรจะทานสดค่ะ อย่างน้อยเราก็โรยแบบนี้ลงไป ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะต่อมื้อเราก็จะได้ good fat ที่ดี ต่อร่างกายของเรา ต่อมาผง cinnamon ซังนะคะ หรือว่าผงอบเชยนั่นเองนะคะ อันนี้เมจิจะใช้ประจำเลยเพราะว่าเขาก็มีสรรพคุณในเรื่องของความเป็นเครื่องเทศในการเขาเรียกว่าต้านไวรัสด้วยนะคะสำหรับเมจินะคะ cinnamon นั้นเนี้ยคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยมันก็จะช่วยลดน้ำตาลได้ดีด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือมันสามารถเอามาปรุงอาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวแทนพริกไทย แบบนี้ก็ได้ หรือว่าเมจิจะเอามาโรยหน้ากาแฟ เป็น hot cinnamon coffee ย่ำ ต่อมานะคะ vegetable เปื่อย หรือว่าผักเปื่อยที่เราเอาไปต้มสุกจนมันงอม จนมันกลายเป็นผักแบบตุ๋นจนเละแล้วนะคะ ถามว่าดีไหมการกินผักเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆก็ทราบดีนะคะว่าความร้อนในการปรุงมันก็ทำให้คุณค่าของเอนไซม์ในผัก ออกซิเจนในผัก สารอาหารแร่ธาตุวิตามินแร่ธาตุในผักมันตายหมดแล้ว เพราะฉะนั้นการกินผักเปื่อยบ่อยๆเนี่ยมันทำให้เราได้กินผักได้ไฟเบอร์ก็จริง แต่มันทำให้เราไม่ได้คุณค่าของสารอาหารเลย เพราะฉะนั้นในเปอร์เซ็นต์ของการกินนะคะควรจะต้องมีเปอร์เซ็นต์ของการพีกินผักสดให้มากกว่าผักเปื่อยค่ะ แต่ว่าแล้วชามเนี้ยอร่อยอร่อย อืม ต่อมาเรามาพูดถึงสารพิษในร่างกายของเรานะคะ ซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่เรากินเข้าไปสิ่งที่เราใช้ตลอดทุกๆวัน หรือแม้กระทั่งการหายใจเนี่ยเราได้รับสารพิษอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าการที่เราได้รับสารพิษมากเกินไปนั้นน่ะผลที่มันเกิดขึ้นก็คือมันก็จะทำให้เซลล์ของเราเนี่ยมันเสื่อม พอเซลล์มันเสื่อมเสร็จนะคะมันก็จะเกิดการอักเสบ เมื่อมันเกิดการอักเสบเสร็จนะคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันก็จะทำให้ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมันต่ำลง เมื่อภูมิคุ้มกันของเราต่ำลง นั่นแปลว่าโรคต่างๆที่มันผจญเข้ามาในร่างกายของเราอยู่ตลอดเวลานั้นน่ะ มันก็จะทำให้เราเกิดโรคหรือว่าเกิดความเจ็บป่วยนั่นเอง อย่าลืมนะคะว่าตลอดเวลาในร่างกายของเราหรือว่าสิ่งที่เราไปรอบตัว มันมีทั้งสารพิษ มันมีทั้งเชื้อโรค แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้เราปกป้องตัวเราได้ก็คือการมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง เพราะฉะนั้นวันนี้เมจิก็เลยจะเปรียบเทียบนะคะว่า ถ้าเกิดเซลล์ของเรามันเสื่อมเนี่ยเมจิเปรียบเทียบเหมือนผิวของแครอท ที่มีความเรียบเนียน ส่วนอันนี้ก็คือตัวที่ทำให้เซลล์เกิดความอักเสบ เมจิก็จะถูเซลล์แครอทพวกนี้ทุกวันทุกวัน แล้ววันหนึ่งเมจิก็จะถู เซลล์แครอทตรงนี้ทุกวันทุกวัน เห็นไหมคะว่ามันก็เกิดความบอบช้ำ ถูทุกวันทุกวัน เจ้าแครอทตัวนี้เห็นไหมคะว่าเซลล์มันก็ค่อยๆสึกหรอสึกหรอไปเรื่อยๆ แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่กินอาหารที่ดีในการสร้างมันขึ้นมา ความสึกหรอมันก็จะเกิดขึ้นทุกวันตลอดเวลา ทุกวันตลอดเวลา ทุกวันตลอดเวลา ตลอดเวลา เห็นไหมคะว่าความสึกหรอมันเกิดแล้วแบบนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นการกินอาหารก็คือการซ่อมแซมเซลล์ของเราที่มันสึกหรอที่มันเสื่อมเนี่ยให้มันกลับมาใหม่ได้นะคะ ต่อมาก็คือยาปฏิชีวนะหรือว่า antibiotic หรือว่าภาษาไทยเรียกว่ายาฆ่าเชื้อเนี่ยนะคะเมจิเข้าใจนะคะว่าในช่วงเวลาที่เราเจ็บป่วยเนี่ยบางครั้งเราก็ต้องเอายาพวกนี้เข้ามาช่วยบ้าง แต่ว่าชื่อมันบอกอยู่แล้วว่ามันคือยาฆ่าเชื้อ เพราะฉะนั้นเวลามันฆ่าเชื้อนะคะมันก็จะฆ่าทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคร้าย หรือว่าเชื้อโรคดี เพราะฉะนั้นเนี่ยวันหนึ่งถ้าเราจะต้องกินยาชนิดนี้แล้วเราต้องหยุดยาไปเมจิแนะนำว่าขอให้กินโปรไบโอติกเสริม แล้วโปรไบโอติกที่ดีแบบธรรมชาตินั้นน่ะเราจะมาหาได้จากที่ไหน เหมือนเดิมค่ะอายองกาเซโย <laughs> อันนี้นั่นเองหรือว่าพวกของหมักดองแบบธรรมชาตินะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นสร้างเขาเรียกว่าตัวโปรไบโอติกให้เราได้ดีนะคะ เพราะว่าอย่าลืมว่าตัวคุณสมบัติหรือว่าข้อดีของเจ้าตัวจุลินทรีย์ที่ดีต่อร่างกายของเราเนี่ย มันจะช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลในเรื่องของระบบย่อยอาหาร ระบบภูมิคุ้มกัน และก็ระบบดูดซึมสารอาหาร และที่สำคัญมันก็เป็นตัวภูมิคุ้มกันในการสร้างเขาเรียกว่าตัวเราให้ต่อต้านเชื้อโรคร้ายได้ด้วยค่ะ ต่อมาสารอาหาร supplement ที่เมจิอยากจะแนะนำเพื่อนๆในการซื้อกินในช่วงนี้ก็คือตัวโคเอนไซม์ คิว เท็น นะคะ ประโยชน์ของมันในหลายๆคนอาจจะได้ยินในเรื่องของผิวว่ากินแล้วผิวจะดีอะไรต่างๆ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะมันเป็นผลข้างเคียงที่ดี แต่เพื่อนๆทราบไหมคะว่าความเป็นจริงแล้วโคเอนไซม์ คิว เท็น เนี่ยมันก็คือพลังงานของเซลล์ของเรานั่นเอง ร่างกายของคนเราประกอบด้วยเซลล์มากมายนานับประการจนนับไม่ถ้วน และเพื่อนๆลองจินตนาการนะคะว่าในเซลล์อันนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราซูมเข้าไป มันจะมีแบตเตอรี่อยู่ข้างใน และแบตเตอรี่อันนี้แหละคือพลังงานของเซลล์ และการกินโคเอนไซม์ คิว เท็น ก็คือการส่งพลังงานเข้าไปในแบตเตอรี่ที่อยู่ในเซลล์ของเรา เมื่อเซลล์ของเรามีพลังงาน ร่างกายของเราก็จะมีความแข็งแรง เมื่อร่างกายของเรามีความแข็งแรงนั่นแปลว่าภูมิคุ้มกันของเราก็จะมีความแข็งแรงเหมือนเซลล์ที่มีแบตเตอรี่ที่เต็มอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ ต่อมาก็คือการตากแดดบ้างนะคะ เพราะว่าการตากแดดนั้นก็คือการที่ทำให้ร่างกายของเราได้วิตามินดีแบบธรรมชาติแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิตามินดีนะคะมันมีส่วนช่วยในการเสริมสร้างทำให้กระดูกของเราแข็งแรง เราจะสังเกตเลยนะคะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเรามีแดดตลอดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดในช่วงเวลากักตัวแบบนี้ เราอาจจะหามุมสวยๆสักที่ของเรานะคะที่มีแดดส่องเข้ามา แล้วก็นั่งตากแดดให้เห็นดวงอาทิตย์ให้เห็นดวงดาวแบบนี้บ้าง อย่างน้อยนะคะ วันหนึ่งประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที ร่างกายของเราก็จะสามารถสังเคราะห์วิตามินดีได้เองแบบธรรมชาติจากแสงแดดค่ะ เอาละค่ะ ต่อมาในการปั่นผักผลไม้กินนะคะ แม่จิแนะนำนะคะว่าควรจะปั่นบางช่วงเนี่ยเราควรจะปั่นไปทั้งชิ้นเลย ไม่ควรจะสกัดในการแยกเอากากออกนะคะ เพราะว่าพวกกากหรือว่ากลุ่มของไฟเบอร์พวกเนี้ยมันจะเป็นพรีไบโอติกหรือว่ามันจะเป็นอาหารของเจ้าโปรไบโอติกอีกทีหนึ่ง มันจะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันจะช่วยในการทำความสะอาดลำไส้ เพราะฉะนั้นปริมาณในการใช้เนี่ยควรจะไม่เยอะ เราควรจะปั่นกินบ่อยๆ อย่างน้อยทุกวันนะคะ วันละสองครั้ง อาจจะเป็นตอนเช้า แล้วก็มื้อเย็น แล้วก็แนะนำว่าให้ปั่นกินก่อนมื้ออาหารหนัก เพราะว่าเวลาเราปั่นเข้าไปเนี่ยมันจะลงไปในกระเพาะ มันจะลงไปในลำไส้ก่อนนั่นเอง และเข้าไปในความสะอาดลำไส้นั่นเองค่ะ เรามาดูส่วนผสมสูตรของเมจินะคะ ก็คือเราจะใช้ส่วนอยู่สามส่วนหลักๆด้วยกัน ส่วนหนึ่งก็คือส่วนของผลไม้นะคะ ผลไม้วันนี้เนี่ยเมจิจะใช้ผลไม้เอ่อแอปเปิลนะคะ กับกีวีในการเป็นสีเขียว ส่วนในส่วนของผักนะคะเมจิจะใช้ผักชีมะเขือเทศ แล้วก็แครอท แล้วก็เมจิก็จะเพิ่มความหวานด้วยองุ่นนะคะ แล้วก็จะเพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะนาว เพิ่มวิตามินซี แต่ว่ามันจะมีโซนหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าโซนของเครื่องเทศ วันนี้เมจิจะใช้เครื่องเทศที่ชื่อว่าขมิ้นนะคะ หรือว่าผง turmeric หรือว่าขมิ้นนั่นเองนะคะ มันจะช่วยในเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นมีฤทธิ์สรรพคุณในทางยาในเรื่องของการต้านไวรัสนั่นเอง แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือผง cinnamon ค่ะ ส่วน option เสริมที่เมจิอยากจะใช้นะคะ เอออันนี้พอดีเมจิมี flaxseed oil เหลือนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้ option ในเรื่องของ coconut oil หรือว่าในส่วนของเขาเรียกว่าน้ำมันพืชสกัดเย็นอื่นๆ ก็เมจิแนะนำได้ แต่เมจิไม่แนะนำว่าให้ใช้น้ำมันหมูนะคะ โอเคไหมคะ เสร็จแล้วเราก็ปั่นด้วยน้ำแล้วก็ดื่มทีเดียว เราจะทำในปริมาณที่พอดีหนึ่งแก้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะเมจิก็จะใส่น้ำปริมาณหนึ่งแก้วนะคะ ทุกอย่างคือเปลือกหมดเลยนะ เพราะว่าสีเปลือกเนี่ยมันก็คือมันมีสีของพวก phytonutrient กีวีหัดปอกเปลือกนะจ๊ะ แตงโมก็ปอกเปลือกนะจ๊ะ อ๋อพี่เมจิไม่ต้องกิน ทุเรียนแล้วละทุเรียนละจ๊ะ เขามี phytonutrient เหมือนกัน
มันก็พูดไปเจียวมาก
สับปะรดล่ะคะ หนึ่งประมาณโดยรวมประมาณคือหนึ่งช้อนโต๊ะนะยังไม่มาก หนึ่งช้อนโต๊ะ มันเหลือเยอะเลย เนี่ยแหละค่ะก็คือสูตรผักผลไม้ปั่นนะคะ คือสูตรง่ายๆถามว่าใช้อะไรบ้างเนี่ยนะคะ หลักการคือเพื่อนๆสามารถใช้หลากหลายได้เลยก็คือมันจะมีอยู่สามกลุ่ม กลุ่มของผลไม้นะคะ ก็เลือกแล้วกันว่าจะเอาผลไม้อะไร แต่เมจิแนะนำว่าขอให้เลือกผลไม้ที่มันมีหลากสีมารวมกันทั้งสามอย่างสามสี สองก็คือกลุ่มของผักผักก็แนะนำพวกผักที่มันมีเขาเรียกว่าความเป็นสีนะคะ อาจจะเป็นพวกเอ่อไม่ว่าพริกก็สามารถใช้ได้ต่อมาอีกอันนึงก็คือกลุ่มของเครื่องเทศ เครื่องเทศไม่ว่าจะเป็นอ่าผงขมิ้น ผงพริกไทยดำ หรือว่าจะเป็นผงซินนามอนก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็คือการบีบมะนาวในการปรุงรสนั่นเอง ที่เหลือก็คือการดื่มเมจิแนะนำนะคะว่าในช่วงนี้ถ้าเกิดเราต้องการสร้างภูมิคุ้มกันทำความสะอาดร่างกายของเราเนี่ย เราควรจะดื่มอย่างน้อยวันละสองแก้วเช้าเย็นก่อนอาหารค่ะ อืม อร่อย ได้เคี้ยวด้วย เยี่ยมเลยค่ะและนี่แหละค่ะก็คือเกร็ดเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะที่เพื่อนๆสามารถเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะและที่สำคัญที่สุดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่วงของโควิดหรือว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยเราสามารถที่จะหาวัคซีนในการป้องกันโควิดได้แล้วเนี่ยสิ่งที่เมจิอยากจะบอกเพื่อนๆว่าเรายังคงต้องรักษาภูมิคุ้มกันของเราให้มีความแข็งแรงอยู่เสมอเพราะว่าไม่ว่าอะไรก็ตามต่อไปในอนาคตมันอาจจะมีโรคอุบัติใหม่จรเข้ามาหาเราอีกเราก็จะได้มีภูมิคุ้มกันเพียงพอในการดูแลร่างกายของเรา แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะคะว่านอกจากโรค covid สิบเก้า แล้วเนี่ยมันก็ยังมีเชื้อโรคอื่นๆที่มันทำให้เราเจ็บป่วยได้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่หรือว่าเชื้อโรคอะไรต่างๆที่มันอยู่รอบตัวเราสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองให้มีภูมิคุ้มกันที่มีพลังงานที่ดีและที่สำคัญภูมิคุ้มกันของเรานั้นเขาก็จะมีอาวุธที่มีอานุภาพที่ดีด้วยนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นเห็นไหมคะว่าการกินการใช้ชีวิตของเรานั้นน่ะมันส่งผลต่อชีวิตของเราทั้งหมดไม่ใช่แค่เรื่องของหุ่นดีหรือว่ามีซิกแพคค่ะ ปรับลำไส้ของเรา
ไม่เปรี้ยวค่ะ
ฉันเป็นผีฉันจะเปรี้ยวทำไมล่ะ
มองมาค่ะ